มาถึงช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของ Check In Guide ค่ะ ช่วงนี้นะคะ แฟชั่นของมุตตากำลังมาแรงมาก ๆ เลยนะคะ กับกระโปรงพลีทค่ะ Return อีกครั้งหนึ่งใครอยากจะรู้ว่าใส่ยังไงให้ดูสวยเราไปดูกันเลยกับ Check In Guide ค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล Chic In Guide กลับมาอีกครั้ง ตื่นตัวพร้อมกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ กับความแรงของแฟชั่นอินเทรนด์ที่กำลัง comeback มาอีกครั้ง เนื่องด้วยกระแส on air มาแรง จนสาวๆหลายคนจับตามองกับ palette แฟชั่นกันเลยทีเดียว แล้ววันนี้มีหรือเราจะพลาดจัดมาหนึ่งเซตใหญ่เพื่อเอาใจสาวนิสต้าโดยเฉพาะเลยละค่ะ
Can help it. The way that you react.
แฟชั่นที่เรานำมาให้ชมนี้ไม่ว่าสาวสาวสไตล์ไหนก็ใส่ออกมาได้สวยค่ะ แถมสบายมากอีกต่างหาก พร้อมแล้วเราไปดูกันเลยว่าจะมีแนวไหนบ้างที่สาวๆจะ up look ให้น่ารักลันลานในสัปดาห์นี้
What's your favorite trick that you wanna use on me? And I'll volunteer, and I'll be flowing, glowing till clothing disappears. Another.
เจ้าพี่แสนเก๋ที่มีให้เลือกแบบทั้งสั้นทั้งยาวนั้น คุณสาวๆจะเลือกสวยสนุกโดยใส่แบบไหนก็ได้ บางวันอยากเซียวๆน่ารักก็หยิบตัวสั้นออกมาใส่ บางวันที่ต้องเรียบร้อยอ่อนหวานก็ใส่เจ้าตัวยาวออกมา
Let me drive my body around you. I bet you know what I mean. 'Cause you know that.
นอกจากแบบที่มีสั้นกับยาวแล้วจะเลือกใส่เป็นชุดเลยก็ได้นะคะ ดูน่ารักน่าทะนุถนอม ง่ายๆและก็สบายดีอีกด้วยล่ะค่ะ
Wave my hands and I got you. You feel so fly, assisting me. But now it's my
อ่ะ ถ้าคุณสาวๆคนไหนชอบที่สไตล์ของพลีทไม่ว่าจะอัดกลีบบ้าง อัดกลีบหนา ผ้าบางพลิ้ว หรือที่สีสันของพลีทแล้วล่ะก็ มีให้เลือกหลายแบบแล้วแต่จะเลือกใส่ แล้วแต่บุคลิกของแต่ละคนค่ะ สาวคนไหนกล้ามั่นใจหน่อย ก็จะนำพลีทสีสันสดใส มาจับแมทใส่กับเสื้อเชิ้ต เสื้อยืดสีพื้น แค่นี้ก็เปรี้ยวเฉียวอัพลุคเก๋ขึ้นมาทันทีแล้วล่ะค่ะ
Shows on me.
หรือสาวๆคนไหนที่ชอบอะไรเรียบๆธรรมดาเนียบๆ จะดูเล่นโทนสีพาสเทล สีหวานๆอ่อนๆ ก็ทำให้หนุ่มๆอ่อนไหวตามได้เหมือนกันนะจ๊ะ
Believe in sex and magic, so let me drive my body around you. I bet you.
จะใส่เป็นชุดทำงานเคร่งขรึมโทนสีเทา ดำ น้ำตาล ก็ปรับลุคสาวอ่อนหวานให้เซ็กซี่มีพลัง น่าดึงดูดได้ด้วยค่ะและถ้ามาแรงสุดๆต้องยกให้เทรนด์พลีท street ค่ะ ที่หยิบจับเรื่องหวานมาปนเท่ และหยิบพลีทหนึ่งตัวกับผ้าใบหนึ่งคู่ กับเสื้อยืดหนึ่งตัวเก่ง แค่นี้สาวน้อยผู้อ่อนหวานก็พร้อมทะมัดทะแมงออกไปเดินเฉิดฉายได้แล้ว
Oh, I show it just you in the crowd.
แต่ที่สำคัญเวลาใส่ผ้าพลีทบางเบา ในยามลมพัดแรงๆ ก็อาจทำให้พลีทมันจะพลิ้วไหวจนพรึบๆพับๆเปิดออกมาได้นะจ๊ะ ยังไงก็ระวังกันด้วยค่ะ หรือถ้าใส่พลีทไปนานๆแล้วกลีบมันหายไปหมดก็ไม่ต้องตกใจไป แค่ไปรีดอัดกลีบใหม่แค่เนี้ยก็ได้กระโปรงใหม่มาเชยชมแล้วละจ้าเห็นไหมล่ะคะการแมทกระโปรงพลีทเนี่ยไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมอีกทั้งยังช่วยอำพรางหุ่น ช่วยให้รูปร่างของสาวๆดูน่ารักอ่อนหวานไปด้วยล่ะค่ะ
อัปเดตเรื่องของแฟชั่นกันไปแล้วตอนนี้มาถึงเรื่องของความสวยความงามบ้างนะคะ ตอนนี้พี่ก้องปิยะรออยู่นะคะ กับช่วงทุกความสวยเป็นไปได้ by นิติพลคลินิกค่ะ
ได้เลยจ้ะน้องไดจ๋าแน่นอนครับเมื่อพบพี่ก้องปิยะก็พบกับช่วงนี้ครับทุกความสวยเป็นไปได้ by นิติพลคลินิกครับตอนนี้นะครับอยู่กับคุณหมอโอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่ที่นิติพลคลินิกสาขาเดอะมอลล์บางกะปินะครับโอ้โหเรียกว่ามาทุกครั้งก็มีเคล็ดลับความงามให้คุณผู้ชมได้ชมทุกครั้งเลยคุณหมอมาถึงครั้งนี้
ค่ะ
ถามนิดนึงสิเพราะว่าแฟนคนที่สามของก้องเนี่ยนะฮะผิวก็เหมือนกับเหมือนกับจะแห้งๆอยากรู้ว่าสาเหตุของการเกิดผิวแห้งมันเกิดจากอะไรคุณหมอ
ค่ะมลภาวะที่เราเจอทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความชื้นในอากาศ
อ่า
ที่ทำให้อากาศแห้งลงอากาศเย็นลมหนาวนะคะ
ฮะ ครับ
หรือแม้กระทั่งในเรื่องของแสงแดด
อืม
ที่เราตากแดดเป็นเวลานานๆ โดยเฉพาะในคนไข้ที่ไม่ใช้ครีมกันแดดเนี่ย
ครับ
ปัจจัยพวกนี้ส่งผลทำให้เราเนี่ยหน้าแห้งได้หมดเลย
อื
ใช่
มบางทีนะคุณผู้ชมอาจจะไม่รู้ว่าหน้าแห้งเป็นยังไงบางทีเอามือเนี่ยหลังจากล้างหน้าเสร็จเอามือจับหน้าถ้าเกิดมันรู้สึกมันแห้งๆรู้สึกแบบมันแบบกร้านๆหน่อย
ค่ะ
นั่นคือเริ่มแห้งเริ่มที่ต้องบำรุงรักษาละ
ค่ะ
อย่าคิดว่าโอ้โหยังเด็กอยู่บอกก่อนเลยนะคุณว่าคุณผู้ชายพอขึ้นอายุสามสิบปุ๊บไปเร็วมาก
อืม
ความแก่มันเยือนเร็วมากเลยนี่คุณหมอฮะสาเหตุของการดูแลผิวเนี่ยนะฮะเอ่อที่ว่าเป็นผิวแห้งเนี่ยนะดูแลผิวเนี่ยมันไม่ถูกต้องหรือเปล่าถึงทำให้เกิดผิวแห้ง
ใช่ ตัวนี้เป็นสาเหตุสำคัญเลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าผู้ป่วยเนี่ยมีการดูแลผิวที่ไม่ถูกต้อง
อืม
อย่างเช่นเลือกผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ไม่อ่อนโยนกับผิวนะคะ
ครับ อืม
การใช้ตัวน้ำร้อนที่ร้อนมากเกินล้างหน้า หรือแม้กระทั่งการขัดหรือสครับหน้าเป็นประจำหรือมากเกินไป
อืม
นะคะ
อืม
พวกนี้ล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้ส่งเสริมยิ่งทำให้หน้าแห้งมากขึ้น
นอกจากพวกล้างหน้าด้วยน้ำร้อนมากเกินไปหรือว่าใช้เออสครับหรือว่าอย่างนี้นะฮะมีปัจจัยอื่นที่ทำให้ผิวแห้งไหมคุณหมอ
ค่ะสครับ ค่ะ จริงๆปัจจัยอื่นที่ทำให้ผิวแห้งเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ ฮอร์โมนที่มีผลเกี่ยวข้อง อย่างเช่นเมื่อ
อืม
เราอายุมากขึ้น
ฮะ
ตัวฮอร์โมนเนี่ยจะทำให้ต่อมไขมันเนี่ยทำงานน้อยลง ผลิตไขมันบนหน้าน้อยลง ก็จะทำให้เมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ยลองสังเกตว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะผิวค่อนข้างแห้ง ต้องหาครีมมาบำรุง
อ๋อแสดงว่าถ้าเกิดผิวแห้งปุ๊บเนี่ยคนที่คนที่อายุมากขึ้นเนี่ยผิวมันจะแห้งเร็ว
ใช่
เอ๊ะอย่างนี้แสดงว่าถ้าเกิดผิวแห้งเนี่ยทำให้ดูแก่เร็วกว่าวัยจริงไหมคุณหมอ
ใช่ คือ
ถูกต้องเหรอฮะ
คือตัว
ตายกลัวเลยคุณหมอ
คือตัวริ้วรอยที่เกิดจากผิวแห้งกับริ้วรอยที่เกิดตามวัยนี้แตกต่างกันนะคะ
ฮะ
ก็คือถ้าริ้วรอยที่เกิดจากความแห้งเนี่ยเป็นริ้วรอยที่เกิดขึ้นแค่ชั่วคราว
อื
ลักษณะเขาเรียกว่าเป็นไฟลาย
ม
คือถ้าได้รับการบำรุงที่ดีเนี่ย
ก็จะหายไปแต่เกิดริ้วรอยเกิดจากอายุนี่ยาก
ก็จะหายเอง ใช่ ยากอันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ถาวร
มันต้องอีกมันต้องอีกอันหนึ่งละต้องใช้ต้องใช้อีกแบบวิธีรักษาละ
ใช่ค่ะ ใช
ถูก่ไหมฮะแสดงว่าอ๋อคนที่ผิวแห้งก็จะแก่เกินวัยเร็วนะคุณหมอนะ
คนคนที่ผิวแห้งเนี่ยจะทำให้เกิดริ้วรอยได้ง่ายกว่าคนที่เป็นผิวมันถ้าเกิดเราบำรุงไม่ดี หมายความว่าถ้าเกิดเราบำรุงผิวดี
อืม
มีความชุ่มชื้นสม่ำเสมอเนี่ยริ้วรอยก็จะไม่ได้เกิดง่ายค่ะ
อืม อืมแล้ววิธีจัดการกับการคนที่เป็นผิวแห้งคุณหมอ
ค่ะ
มีวิธีการจัดการไหมฮะ
จริงๆ คนที่เป็นผิวแห้งเนี่ยก็จะแนะนำในเรื่องของการดูแลสภาพผิว
ฮะ
ค่ะในเรื่องของตั้งแต่การคัดเลือกในเรื่องของเจลล้างหน้าที่อ่อนโยนเหมาะสำหรับผิวแห้ง
อื ม
มีใช้มีการใช้ครีมบำรุงเนี่ยอย่างสม่ำเสมอ
ฮะ
พวกในกลุ่มพวก
ครับ
sensitive cream หรือกลุ่มปรับสภาพ แล้วก็มีการใช้กันแดดร่วมด้วย นะคะ แล้วก็งดพวกการแบบขัดถูหน้าแรงๆการสครับหน้าการล้างหน้าด้วยน้ำร้อน
อ๋อ อืม อื
นะคะ พวกนี้ก็จะช่วยได้
ม ขั้นตอนจะเยอะนะแต่วิธีการทำให้ถูก่ต้องเนี่ยมาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดีกว่า
ใช ใช่ค่ะ
ดีที่สุดอย่าไปคิดว่าอุ๊ยจะทำอย่างนั้นจะทำอย่างนี้ลดนั่นลดนี่บางทีเนี่ยมันไม่ถูกสาเหตุที่แน่นอนจริงๆ
ค่ะ
สาเหตุบางคนไม่เหมือนกันด้วยนะฮะบางคนเกิดจากอันนั้นบางคนเกิดจากนี้มันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
คุณหมอมีโปรแกรมแนะนำให้แฟนที่สามของกล้องไหมฮะว่าจะดูแลผิวแห้งยังไงบ้าง
จริงๆ ตอนนี้โปรแกรมของนิติพลเนี่ยตัวนี้ชื่อว่า
ค่ะ
Hyperlogic
ฮะไฮโปโรจิก
ตัวโปรแกรมใช่ตัวโปรแกรมนี้จะทำออกมาเพื่อตอบสนองคนไข้ในกลุ่มของคนไข้ผิวแห้ง
ฮะ อื
ผิวแพ้ง่าย
ม
แล้วก็ผิวระคายเคืองง่าย
อ๋อเป็นโปรแกรมโป่รแกรมนี้ใช้เวลาระยะเวลาประมาณเท่าไหร่คุณหมอ
ใช ตัวนี้จะใช้เวลาในระยะเวลาในการทำประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ
อ
ใชื่
มอ๋อมาทำคือมานอนทำสามสิบนาที
ใช่เป็นการปั่นตัวตัวเย็น เป็นตัว facial เย็น เพื่อให้แบบสภาพผิวหน้าเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะ ในเรื่องของ ความระคายเคืองของหน้าลดลง
แสดงว่ามีเวลาว่างเพียงแค่ครึ่งชั่วโมง
ใช
ก็แวะมานอนปั๊บที่นี่ก็ทำเลยโปรแกรมนี้
่ ใช่
ง่ายๆเลยซึ่งบอกบอกบอกว่าง่ายๆไม่ต้องจำชื่อภาษาอังกฤษมาที่นี่บอกว่าโปรแกรมรักษาคนผิวแห้ง
คนผิวผิวแห้งผิวแพ้ง่าย
แล้วก็จะมียาไปให้ใช้ด้วย
ใช่
ดูแลให้เลยรับประกันนะฮะมีผลข้างเคียงไหมคุณหมอว่าเออจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมผลข้างเคียงของหน้าวิธีการทำ
ค่ะ ตัว ตัวโปรแกรมนี้ค่อนข้างปลอดภัยมากเลยค่ะ
ฮะ
ทำได้ใน ทุกเพศทุกวัยแม้กระทั่งในเด็กๆที่มีอาการผื่นแพ้มาเนี่ยก็สามารถทำได้
อืม อ
นะคะ
ื แสดงว่าไม่ต้องห่วงจะอายุเท่าไหนเพศไหนก็ทำได้หมดเลย
ใช่ ทำได้ค่ะ
อย่าคิดนะฮะว่าปัจจุบันนี้จะทำได้เฉพาะแบบโอ้โหต้องผู้หญิงมารักษาผิว
ใช่
ผู้ชายก็รักษากันสุดฤทธิ์สุดเดช
ค่ะ
หน้าโทนเกาหลีนี่โอ้โหใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่
สำคัญมากเลยถ้างั้นนะวันนี้นะต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ที่วันนี้ให้โอกาสได้มาพูดคุยเรื่องความสวยนะฮะคุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกกับกิจกรรมของเราได้นะครับเพียงคุณผู้ชมนะฮะส่งนะตอบคำถามและคำถามประจำสัปดาห์นี้มีว่า
สาเหตุของการเกิดผิวแห้งมีอะไรบ้างคะ
ตอบแค่อันใดอันหนึ่งมันก็พอละ
ค่ะ
กี่กี่สาเหตุสาเหตุหนึ่งสองสามพอละไม่ต้องทุกสาเหตุนะฮะส่งมาเลยนะครับที่ Facebook ของ Check In นะฮะถ้าส่งมาปุ๊บแล้วตอบคำถามถูกใจทีมงานเราทางนิติพลคลินิกมี gift voucher มอบให้สามรางวัลรางวัลละ หนึ่งพัน บาทให้มาทำหน้าสวยๆกับทุกความสวยเป็นไปได้ที่นิติพลคลินิกครับน้องไดจ๋าต่อเลยนะจ๊ะน้องได
ผู้โชคดีที่รับ gift voucher มูลค่า หนึ่งพัน บาทจากนิติพลคลินิกไปทำสวยแบบติด speed ได้แก่
คือสามภาคที่ผ่านมาเนี่ยผมว่ารวมความฮาเนี่ยไม่เท่าภาคนี้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ในฐานะผู้ผู้ผู้ชมนะผู้ชมผมคิดว่าอย่างนั้น
ชอบโห
จริงๆผมไม่ได้โปรโมทหนังตัวเองนะแต่คือผม